อินสตาแกรมนะคะ Aman Biker
เออสามารถรำได้นะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนี่คือฉลองปีใหม่ไปด้วยนะครับ อยู่ขวัญตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตา
ปริบปริบ เฮ้เฮ้น้องอายุสามสิบ
เฮ้เฮ้
สามสิบดูให้ยังโต ร้องให้ต่อมั้ง
ยังเต่งยังตึงตึงตัง
น้องเอ๋ยขาวจังขาวเนื้อหนังงาม
มวย ยิ้มยังงามเสียด้วย
ป้าป่วยดู
พ่อตาแป๋ว โทษใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลือ
อายุมากแล้ว
สามสิบ
สามสิบยังแจ๋ว แจ๋วซะจนหน้าจี อะไรต่อ
โอ้แม่โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ๋ยน้องตันเอาเมื่อตอนสามสิบ
ใครเลือกเพลงเนี่ย
โถแม่แก้มสองยิ้ม สามสิบดูสิยังสวย เฮ้ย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 
ใครถ่ายรูปฝาก แฮชแท็ก อแมนด้วยนะคะ จะได้มีรูปกันเยอะๆเนอะ
ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนหน้าจี โอ้แม่มะพร้าวเรือตันละน้องเอ๋ยมาบันเอาเมื่อตอนสามสิบ โอ้แม่แก้มสองยิ้มไม่ได้เลยสามสิบดูสิยังสวย
ขอบคุณค่ะ เวียพูดอะไรหน่อยไหมในฐานะประธาน
ก่อน
ในฐานะประธานขอเรียนเชิญประธานเวียอ่า
เวียเวียอวยพรปีใหม่ไปเลยทีเดียวดีกว่า
อันนี้คือประธานของเอแมนนะคะขอเสียงปรบมือให้คุณเวียด้วย
ขอบคุณครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆ นักแสดงช่องเจ็ดและเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มมอเตอร์ไซค์นะครับที่กลุ่มชื่ออแมนนะครับก็ วันนี้เราก็มาร่วมทำบุญนะครับก็คือเป็นอแมนให้น้องนะครับเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ ครั้งแรกก็ผ่านไปแล้วก็ได้เอาเงินทั้งหมดที่เราได้ขายของนะครับไปช่วยให้น้องๆที่จังหวัดสิงห์บุรีเรียบร้อยนะครับก็ทุกอย่าง ก็ ดีครับเราก็เลยคิดว่าจะมีครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วก็จะมีอีกไปเรื่อยๆนะครับเป็นสาม สี่ ห้า หกหรือว่าก็ไปจนที่พวกเรายังมีพลังครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่วันนี้นะครับมาร่วมกิจกรรมดีๆกับพวกเรานะครับขอบคุณ ทางช่องเจ็ดด้วยนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนขอบคุณคันปากพิธีกรที่น่ารักทุกคนนะวันนี้ก็มาช่วยสร้าง ความสนุกสนานให้กับพวกเรานะครับก็ วันนี้ดีใจวันนี้เราได้ ยอดเงินทำบุญเยอะมากนะครับก็จากทุกๆคนครับก็เงินส่วนนี้เราก็จะเอานำไปช่วยเด็กๆที่ขาดแคลนนะฮะเรื่องอุปกรณ์การเรียนที่ต่างจังหวัดที่ห่างไกลความเจริญนะครับก็ตามข่าวสารของเราไปเรื่อยๆครับก็ทางช่องเจ็ดก็จะอาจจะมีตามพวกเราทุกคนนะฮะไปไปทำบุญน่าจะเป็น ต้นปีหน้าครับเราก็จะได้ไปกันแล้วก็จะมีการส่งข่าวเรื่อยๆนะครับก็ ต้องขอบคุณทุกๆคนจริงๆที่มาร่วม ทำบุญในวันนี้นะครับผมดีใจมากที่ที่ที่ได้เห็นทุกคนนะฮะในในวันนี้นะครับมาร่วมทำบุญกันนะครับ ก็ นี่ก็ใกล้ปีใหม่แล้วครับก็จริงๆผมก็ถือว่ายังเด็กครับให้พี่วีรภาพเขา
เอาวีแก่สุดเหรอครับเนี่ย
ที่ ไม่เชิงแก่ครับ
วีอายุมากสุดเหรอครับ
ไม่เชิงแก่แต่ก็อาวุโสกว่าผมนิดนึง
ผม ผม ผมเพิ่งเซ็นสัญญาช่องเจ็ดนะครับ
อ๋อ
ครั้งครั้งที่ห้าครับพี่
ขอบคุณมากครับอ้าวขอเสียงตบมือให้ตัวเองอีกครั้งหนึ่งก่อนครับ
ต่อสัญญา อ่า
แล้วก็โอกาสนี้นะครับก็เอแมนก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ที่อยู่ทางบ้านด้วย
ครับผม ใช่
Happy New Year สวัสดีปีใหม่ทุกคนครับผม
เย
อ่าคราวนี้ขอเอแมนถ่ายรูปกับทุกๆคนบ้างเมื่อกี้ทุกคนมาถ่ายรูปกับเราแล้ว
้ ครับ